มาดูหัวรถจักรไอน้ำนะครับที่เขามาจุดเตากันก็ครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งเนาะประจำช่วงกลางปีบังเอิญรอบก่อนเราไม่ได้มานะครับก็ขออภัยด้วยเนื่องจากมัวแต่วุ่นเตรียมงานที่เอเชียแปซิฟิกเรลกันอยู่นะครับ แล้วก็เช่นเคยใครที่เห็นเสื้อลายรถไฟของใช้ลายรถไฟที่เราใช้นะครับถ้าอยากได้ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาทางช่องทางต่างๆของเราได้เลย ทีนี้ถ้าเรามองจากฝั่งนี้เนี่ยก็จะเห็น ย่านของสถานีธนบุรีนะครับที่ก็มีการเปลี่ยนแปลง layout ไปพอสมควร นี่ตรงนี้ กำแพงก็ถูกรื้อนะครับ มองมาทางด้านนี้กันบ้าง เนี่ยก็จะดูโล่งตาไปนะโล่งตาไปจากของเดิมพอสมควรเลยเลยจากบริเวณประแจทางเข้าย่านตรงนี้ก็จะเป็น อาคารสถานีหลังใหม่เนาะซึ่งจริงๆก็คืออาคารของโรงพยาบาลนั่นแหละสถานีก็จะต้องไปเป็นสถานีใต้ดิน อันนี้ให้ดูหอสัญญาณ พามาดูข้อความใกล้ๆกัน ชอบอะชอบมากกว่าการเขียนว่าขออภัยในความไม่สะดวกอีก ฟังเสียงดูฮะทีนี้ก็เป็นอันแน่นอนแล้วเนี่ยประสบภัยกันฝนตกฮะ อันนี้ยังอยู่ที่โรงที่ธนบุรีนะครับตอนนี้เป็นเวลาเอ่อเท่าไหร่อ่ะห้าโมงเกือบเกือบจะครึ่งเนาะ ก็เริ่มมีฝนลงมาแล้ว เอ่อตัวไอ้น้ำยังไม่มีออกมานะครับอ่า น้องมาดูรถจักรไอ้น้ำจุดเตาครั้งแรกนะดูค่อนข้างตื่นเต้นเลยทีเดียว